ครับผมก็อย่างที่ว่าแหละครับผมตามนั้นเลยนะฮะ
ใช่แล้วครับผมก็ขอบคุณครับ
เฮ้ยยัง สวัสดีครับ สวัสดีมากครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีมากครับ อู่ครับผม
บูมนะครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมได้มาเจอนะฮะ
ใช่แล้ว
ล่าสุดเนาะเพิ่งปิดกล้องซีรีส์
ใช่แล้วครับผม
ใช่แล้วครับผมเพิ่งปิดกล้อง Only Friends: Dream On ไปบอกเลยว่าอ่าคิวสุดท้ายเนี่ย อู๋บูมก็อยู่ถึงซีนสุดท้ายเลย
ใช
นะฮะก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันที่จะมันปิดกล้องแล้วแล้วจะซีรีส์มันกำลังน่าจะสู่ขั้นตอนตัดต่อแล้ว
่
แล้วเรากำลังจะได้ดูแล้วไม่ไม่น่าไม่น่าแบบเกินปีนี้นะ
ใช่แล้วครับ เอาจริงก็เป็นซีรีส์ที่อ่าระยะการถ่ายทำคือเร็วค่อนค่อนข้างเร็วเลยสำหรับพวกเราทั้งสองคนแล้วก็
ใช่เร็วมาก เร็วมากๆเลย
เป็นซีรีส์ที่อัดแน่นมากในแต่ละวันที่ถ่ายนะครับ
อัดแน่น
อัดแน่นด้วยอะไรคะ
อัดแน่นด้วย
อัดแน่นด้วยซีนครับผมซีนต้องถ่ายใช
ซีนอัดแน่นด้วยอารมณ์อะไรอย่างนี้แล้วเป็นแบบมีคนจำนวนมากอะไรอย่างนี้
่ อืม
ก็เป็นซีรีส์ที่เราตั้งใจทำกันอย่างดีเลย รวมถึงอ่าพี่เอิร์ธพี่มิกนะครับเอ้ยพี่เอิร์ธ
ใช่แล้ว แล้วพี่จะ เอิร์ธพี่มิก
พี่เอิร์ธพี่มิกโอเคพี่เอิร์ธพี่มิกก็ได้
เอิร์ธมิกจอร์จกวิน
พี่จอร์จพี่กวินอ่า
อืม
นะครับก็ทุกคนก็ตั้งใจกับผลงานชิ้นนี้มากๆ
สุดๆเลย
ได้ดูได้ดูผลงานตัวเองหลังหลังกล้องบ้างยัง
อ่าพยายามไม่เช็คครับพยายามไม่ดูเพราะว่ากลัวเครียดอะ
เวลาไม่เช็ค
<laughs> ไม่เพราะเราเชื่อใจพี่นิวเราเชื่อใจพี่นิวเพราะทุกครั้งที่เราถ่ายเสร็จก็พี่นิวก็จะบอกว่าบูมโอ้แบบพี่ว่าได้แล้วมันได้แล้วอะไรอย่างนี้เราก็แบบโอเคครับ
แล้วเราก็ อืมใช่
ถ้าพี่ว่าได้แล้วเราก็โอเคเหมือนกัน
ใช่อันนี้อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นคำคำหลังถ่ายเสร็จ แต่ถ้าเป็นก่อนถ่ายเสร็จก็จะเดินมาบูอูบูม
ใช่เพราะว่า
วันนี้เร่งนิดนึงนะ พี่พี่ฝากหน่อยนะ อืม
ทำไมครับพี่
คือมันมันไม่มันไม่ทันมันไม่ทันแล้วอะ
เมื่อกี้บอกว่าแอบเครียดเครียดเรื่องเครียดอะไรคะกับกับเรื่องนี้
เอาเอาจริงๆเรื่องนี้มันมันเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์เยอะนะหมายถึงว่ามันมีแบบความมันมีอารมณ์ที่หลากหลายมากๆใช่มีทั้งแบบ
ใช่แล้ว มันเล่นลึกเล่นลึกมันต้องเล่นลึก
ดราม่าด้วย happy ด้วยมีความสุขด้วยคือมันมันหลายอารมณ์มากๆก็
ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เรารู้สึกว่าท้าทายเราทั้งสองคนมากๆเลยครับ
ใช่ครับ
อาจจะเพราะว่าเราต้องเล่นกับนักแสดงมืออาชีพด้วยอ่าทั้งใช่ครับ
ไม่จริงๆพี่เล่นกับมืออาชีพมาตั้งแต่เรื่องแรกแล้วนะ
อ๋อหมายถึงพี่อู๋เหรอครับ
แน่นอน
โอ้โหแย่เลยอย่างนี้ก็แย่หน่อย
นี่พี่ก็สัมภาษณ์นักแสดงมืออาชีพอยู่
ยังยังยังเป็นมักเน่เป็นเด็กใหม่อยู่ยังเป็นเด็กใหม่อยู่ครับ
อ่าใช่
อ่ะเป็นไงการทำงานกับอีกสองคู่
ครับผม
การทำงานกับอีกสอง
อุ้ยสนุกมาก enjoy มากๆเป็นอีกกองหนึ่งที่เอาจริงๆว่าอ่ะกองกองเนี้ยอยู่อยู่ในกองนี้เหมือนอยู่ในกองจารึกรัติชาเลย
จริงสนุกมากๆมันอยู่บ้านด้วย
ใช่
feel like home
คือคือกองจารึกรัติชาแบบสนุก happy ยังไงกองนี้สนุก happy แบบนั้นแบบแค่เพิ่มคนเข้าไปอีก
ใช่แค่เพิ่มจำนวนคนแต่ตอนแรกเราอยู่ในกองจารึกก็มีประมาณสี่คนนะรวมเราด้วยหรือรวมแบบนักแสดงอื่นๆด้วยอาจจะแบบ
ใช่ อันนี้มีโหอันนี้มี
แต่นี่คืออยู่หกตลอด
แปดด้วยด้วยซ้ำบางทีมีพี่สุดยอดมี
แปดด้วยใช่ใช่ มีฟุกด้วย
มีฟุกด้วยอย่างเงี้ยมันมีหลาย
ใช่
ๆ คนที่เป็นแบบนักแสดงร่วมเข้ามาคือแบบ
สร้างสีสันนะ
โห บรรยากาศมันดีมากๆตอนถ่ายแล้วมันสนุกสุด ๆ ไปเลย
อืม
จะได้ดูจะได้ชมกันเมื่อไหร่
ไม่บอกเลยบอกไม่ได้เลยทีนี้ <laughs> เราเล่นเราเล่นว่าไม่ก็
ครับ
ตัดต่อเสร็จน่าน่าจะได้ดูตัดต่อเสร็จ
อ่า
อ่ะลองนับ
ปีนี้ไหมปีนี้ไหมปีนี้ไหม
แกลองนับห้าสี่สามสองหนึ่งในใจอาจจะได้ดูเลยก็ได้
อ่า เอ้ย
พี่นับเลย
ตอนคลิปนี้ on ไปแล้ว อาจจะดูไปแล้วก็ได้ได้ดูไปแล้วก็ได้
อ่า
พี่ออนตอนนี้เลยนะ
อ้าว
งั้นอาจจะยังก่อน <laughs> ก็ไม่นานเกินรอครับไม่นานเกินรอครับ
ว่าไม่ ไม่น่านานไม่น่านานเกินรอแบบ
ใช่
ไม่ไม่ให้คิดถึงนานหรอก
ใช่แล้ว
อืมเดี๋ยวก็ไปหาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก็ไป
ฮะ
<laughs> อะไรนี่
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวแบบ Only Friends Dream On ก็ไปหาถึงหน้าจอบ้านคุณแล้ว
ใช่
ช่วงนี้เป็นมีสลับการถ่ายแบบสลับเดินสายแฟนมีตด้วยเนาะ
อ๋อครับผม
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราหยุดจากอ่าเขาเรียกว่าการถ่ายทำด้วยแล้วก็ซีรีส์จารึกได้ชาเพิ่ง
อาจจะมีบ้างครับ หยุดจากการถ่ายทำ
on จบไปนะครับ ช่วงนี้ก็จะมี gap ให้เราได้ว่างหน่อยได้มีโอกาสได้ไปเจอกับแฟนๆในที่ต่าง
เรียกได้ว่าช่วงนี้แบบหลุดจากกองถ่ายไปพบปะแฟนๆข้างนอกกองบ้าง
ๆ ใช่
เพราะว่าแฟนๆน่าจะคิดถึงพวกเรา เพราะว่าเราอยู่ในเราอยู่ในกองถ่ายจริงๆก็ อ่าเรื่องจารึกเดชาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาถ่าย Only Friends Dream On เลยต่อกันเลย
OnlyFans ต่อเลย
เราก็แทบจริงแทบจะไม่ค่อยมีเวลาไปพบปะแฟนคลับเลยอย่างเงี้ย
ใช่ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่อ่ะได้มีได้มีโอกาสได้พบแฟนๆบ้าง
ใช่แล้วจริงๆวันนี้ก็รู้สึกดีมากที่มีเวลาว่างที่มางานแอลวันนี้
ใช่แล้วครับ
แล้วก็แบบได้พบปะแฟนคลับด้วย
อืม
เป็นไงคะเป็นไงคะวันนี้เจอแฟน
ก็ ดีใจ
ดีใจดีใจ
ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาหวานไปหาพี่บัวพี่ไม่ชินว่ะเราแบบไม่ค่อยเจอแฟนคลับบ่อยเลยใจสั่น
จริง <laughs> เมื่อหลังๆมาแบบเราไม่ค่อยได้เจอกับ
ไม่ค่อยได้เจอไม่ค่อยได้เจอเขา
คนเยอะๆเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ใช่มันแล้ววันนี้คนมาเจอคนแบบ ไม่ชิน
ๆตื่นตื่นตื่น
ตื่นคน
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นคนมาก
อ่ะล่าสุดเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ญี่ปุ่นหวานมาก
อาจจะยังเออ
ญี่ปุ่นหวานหวานมาก ถ้าผู้ผู้ ผู้บริหารโคมาฮะอาจจะเห็นคลิปนี้ จ้างอู๋บูมได้
ญี่ปุ่นว่าหวานแล้ว เดี๋ยวบูมบูมรอสิ้นปี
เออยังไง
คาดหวังในตัวอู๋ว่าจะหวานกว่านี้หรือเปล่า เออ
คือน้ำตาลในตัวหมด แล้วเงินในตัวก็หมดด้วย
ต้องมีเติมน้ำตาล
อ่ะ อ่ะสิ้นปีว่าหวานแล้ว ต้นปีอาจจะหวานกว่า
เอาขิงไปกันเรื่อยๆเอาถึงไหน
ไม่รู้อ่ะ ถ้าพี่เอาตอนปีตอนวันวันเนี้ย รอบช่วงเดือนเนี้ยกับสิ้นปี
ครับผม
ปีหน้านะอูเอาต้นกลางจบเลย
เริ่มตึง
คือพี่ให้อู่ได้อยู่แล้วขอแค่บอกมา
อ่ะ จำไว้นะ ทุกคน
ใช่
ร้าน
<laughs>
ครอบครัวสุขสันต์ไปพร้อมน้องแซลี่
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
ครอบครัวสุขสันต์ไปพร้อมน้องแซลี่
อ่าใช่
อ่าแล้วเป็นอีกหนึ่งงานที่เราได้ได้พาน้องเซรีไปเจอกับแฟนๆถึงที่ญี่ปุ่นเลยรอบที่ผ่านมา
รู้สึก ได้พาได้พาได้พาใช่ใช่ ใช่รู้สึกว่าน่าจะเป็นตั้งแต่เกิดมาของซีรีส์น่าจะเป็นประเทศแรกเลยมั้งแบบเมืองแรกเลยที่ซีรีส์ไป
อ่าใช่เมืองแรกที่เซรีไป
ใช่ คือดี ดีใจแทนแฟนๆญี่ปุ่น
แล้วก็ดีใจแทนตัวเราด้วยที่ได้เจอน้อง
ใช
เพ่ราะได้เจอลูกของเรา เพราะว่าไม่งั้น
รู้สึกว่า
จะยากนะ
รู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมาลูกเราออกงานเยอะกว่าเราเกินไปแล้ว
ใช่แล้ว
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เลย
มีงานมาสคอตที่เขาไปโชว์ความสามารถนะ
ใช่ที่เขาไปเต้นอืมเราติดถ่ายเราก็นั่งดู
ตอนนั้นเราถ่ายเราติดถ่าย
เออเนาะมันไม่นิ่งเลย
ความสามารถของเราจะไปในเวไหนคะ
อยากให้อยู่เฉย
ใช่ครับ เราน่ารักด้วยตัวเราเองครับ
ๆใช่อยากอยากให้อยู่เฉย
อย่าไปทำอะไรมากครับ ยิ่งยิ่งทำยิ่งไม่น่ารัก <laughs> เราเล่นเราเล่น
ๆอาจจะความสามารถแบบอยู่เฉยๆแล้วให้โดเมียมาจีบ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ลูกคุณเนื้อหอมนะ
เฮ้ย
อะไรนะครับ
ลูกคุณเนื้อหอมนะ
ปัดตกหมดเลยครับ ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ใครเข้าแบบไม่มีใครเข้ารอบเลยเหรอซันนี้
เอ่ออาจจะต้องรอเก็บไว้พิจารณาอีกทีหนึ่งอ่ายื่นใบสมัครมาได้นะครับ
เล่นตัวมากเดี๋ยวไม่มีคนเอา
ไม่เป็นไรซีรีส์นี้
เออยังไงน้องออกต่างประเทศครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยวุ่นวายดื้อ
สนมากสนมาก
ดื้อซนซนอยู่แล้วเพราะว่าเราสอนมา
อืม <laughs>
ได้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 ใคร
อะไรนะครับ
สนได้ใคร
น่าจะ
อ่ะเดี๋ยวยื่นใหม่ยื่นใหม่ว่าสนได้ใครอ่าเดี๋ยวตอบด้วยนะครับอ๋อไม่ใช่
ก็ได้ทั้งคู่แหละครับ
<laughs> อืมผสมมันผสมผสมกัน
ได้คนละมุม อืม
อืมค่ะงั้นต่อไปจะต้องเตรียมพงเตรียมทีมออกงานของลูกๆแล้วไหม
โอ้ย
เฮ้ยค่อนข้างที่จะพร้อมมาก
จริงๆครับตอนนี้คือพร้อมทุกอย่างแล้วนะครับ เหลือแค่เพียงอ่า
นี่เหลือแค่จ้างเซรีส์มาเดินแบบปะเนี่ย
เหลือแค่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่เห็นคลิปนี้ก็จ้างพวกเราทั้งสองคนได้เพราะเราทั้งสองคนยังมีคิวว่างอีกเยอะมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
หรือว่าถ้า
พร้อมที่จะเคลียร์คิวให้ได้เสมอ
อันไหนไม่ว่างเคลียร์คิวให้ได้เสมอเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่ดนจัดการได้นะครับโอเคครับอ่า
เอออ่ะไอ้งั้นฝากแล้วกันฝากแฟนๆเนาะ
ครับผม
ครับผมฝากด้วยนะครับผมก็อ่าที่เพิ่งซีรีส์เพิ่งจบไปใครที่ยังไม่ดูก็สามารถไปดูได้นะครับจารึกรัติชา
ครับผม ใช่
Memoir of Rati นะครับทาง Netflix นะครับผม
ใช่ สามารถดูได้รวดเดียวเลย เพราะตอนนี้ on ครบแล้วนะครับสิบสอง
ใช่
อี พี นะครับผม
แล้วก็ยังมีเพลงของพวกเราสองคนนะครับอยากให้นะครับผม
ใช่ซึ่งประกอบในซีรีส์เรื่องจารึกราชา Memoir of รตินะครับผมก็ไปฟังกันได้จริงๆมีเพลงอีก
ใช่แล้ว
สอง เพลงที่เป็นเพลงที่ไพเราะมากๆ
ใช่
ก็อยากฝากให้ทุกคนไปรับฟังรับชมกันนะครับผม
อืม ใช่ครับผมแล้วก็
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
ขาดไม่ได้เลย Only Friends: Dream On นะครับผม
ใช่ครับผม
ฝากด้วยนะครับซีซั่นสองนี้บอกเลยว่า
ซีซั่นหนึ่งว่าเพจยังไง ซีซั่นนี้เพจคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าคูณหกคูณสิบไปเลย
ใช
อ่ายังไง่ก็ฝากรอติดตามด้วยนะครับผม Only Friends: Dream On ครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็ใครอยากที่จะใครที่อยากจะไปเจอกับพวกเรานะครับฝากด้วยนะครับผมมีมีที่อ่าเวียดนามนะมีที่เวียดนามนะสามารถซื้อบัตรไปเจอพวกเราได้แล้วก็รู้สึกว่ามีที่โรมด้วยนะ
เออ ใช่ครับ อ่า
สามารถไปเจอพวกเราได้เหมือนกันนะ
แล้วก็มี
แล้วก็มีที่เซี่ยงไฮ้ด้วยงานไซน์ที่เซี่ยงไฮ้สามารถไปพบเจอกับเราได้อีกนะครับผม่ก็มีงานต่างๆให้ผู้คนเนี่ยไปเจอเราได้เลยนะ
เซี่ยงไฮ้นะครับเซี่ยงไฮ้สามารถไปพบเจอกันได้นะครับผม ใช เราเจอทุกคนอยู่นะครับผม
ใช่ครับผม
เอ้ย ยังไม่หมด ยังไม่หมด มี มีเอ่อเกี่ยวกับพวกบอยแบนด์อะไรอย่างงี้ไหมครับ พอจะมีอัปเดตไหมครับอ่า
อ่าโอ้โหคือไม่พูดนี่มันมันโอ้โหไม่ไม่ได้เลย
อ่างั้นเดี๋ยวเราไม่พูดดีกว่านะครับเรา
ใช่ก็ดีแล้วอย่าพูดเลยพูดไม่ได้
เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด อ่า ยังไง ยังไง
ซุ่มอยู่ซุ่มอยู่อ่ะพูดได้แค่ว่าซุ่มอยู่
อืม
ซุ่มอยู่แค่นั้นเลยแต่โอ้แต่
ลอง ลอง ลองออกมาก่อนเลิกซุ่มได้แล้ว
ว่าไม่คือแกคือวงบอยแบนด์อะเนาะ
ครับผม
ในในหนึ่งปีมันจะมีแค่เพลงเดียวไม่ได้
อืม
ในปีนี้มันก็ต้องอาจจะมีอยู่แล้วเออเราซุ่มอยู่พูดได้ว่าซุ่มอยู่คือแต่ละคนคิวมันมันฮอตมาก
อืม
ปอนปอนก็ติดถ่าย
ติดถ่ายคุณที
ปอนก็ติดถ่ายคุณที
อ่า
แซนต้าก็ถ่ายคุณทีด้วยเหมือนกันแล้วก็บ่วกกับงานกับเพิร์ธนี่โอ้โหเยอะมากมายมหาศาลมาก
ใช เยอะมาก น้องจุงก็
น้องจุงก็ถ่ายไดยูทูเดทใช่ไหมใช่ไหมเออก็คือตอนนี้คืออู๋ว่างคนเดียว
ติดถ่ายเหมือนกัน ใช่ ซึ่งระหว่างนี้ก็สามารถจ้างงานน้องอู๋ก่อนได้อ่า
ใช่ ก็เออ <laughs> นั่นแหละ จ้างอู๋กับพี่บูมไปก่อนได้
ใช่ครับ
ใช
อ่่า
อะไรเนี่ย ก็อาจจะซ้อมในส่วนของอู๋ก่อนอู๋ไปเรียนร้องเพลงรอน้องๆไปก่อน
อืม
ใช่เพราะเราต้องพัฒนาฝีมือเราอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้เขาก็ซุ่มซ้อมอยู่ซุ่มซ้อมอยู่ได้ยินได้ยินมาแต่บูมยังยังไม่ชัวร์ว่าซุ่มซ้อมไปถึงไหนแล้ว
ซุ่มซ้อมไปซ้อมอยู่เนี่ยที่แคบ
ยังไงก็ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามนะครับวง Jasper ด้วยนะครับผม
ใช่ครับผมก็
อ่า
เปอร์คนที่ห้าหรือยังคะ
เป็นจัสเปอร์บวกหนึ่ง
ใช่ครับ
เพราะว่ารับส่งตลอด
ใช่แล้วครับไม่ได้รับส่งด้วย
อืม เขาเรียกว่าติดรถไป
ติดรถไปนี่
ติดรถไปรับชม
นี่คนขับ คนขับทุกงานเหนื่อยแค่ไหนก็ขับ ถ่ายซีรีส์เสร็จตีห้าหกโมงเช้าก็ขับ
อ๋อ อ่า
ขับรถไม่เป็น
จริงๆเรากลับเองได้แต่อยากนั่งไปเป็นเพื่อนมากกว่าอ่า
อ่าใช่ไม่งั้นเขากลัวเราเขากลัวเราหลับใน
ใช่ครับ
หลับไหน
<laughs> อ่าอ่าอ่า
อ่าเขากลัวเราเหนื่อยไงเขาเลยอยากให้เป็นเพื่อน
ใช่แล้ว เฮ้ย โอเคครับขอบคุณคร
ครับผมวันนี้งานเช้าก็พูดติดๆกับขันนิดนึงนะจ๊ะจุ๊บ
ับ ขอบคุณครับ
ๆขอบคุณครับผมขอบคุณครับ